ได้ซื้อบ้านเงินสดหนึ่งหลัง ได้ซื้อรถคันแรก เงินสด ได้ซื้อรถคันที่สองเงินสด ได้ซื้อรถคันที่สามเงินสด ได้ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อในทุกๆเดือน ได้ดูแลน้อง ได้สร้างบ้านหลังที่สองด้วยเงินสดสำเร็จ ได้ซื้อที่ดินสี่ไร่สำเร็จ ได้มีเงินเก็บในบัญชี โดยที่ไม่เดือดร้อน ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินสำเร็จ หนูได้เจอกับพี่ตั๊กพี่เบียร์จนวันหนึ่งหนูเห็นพี่ตั๊กเขาทำงานเขาก็พูดกับหนูประโยคนึงมันเป็นประโยคเปลี่ยนชีวิตหนูมากเลยนะคะ มาทำงานกับพี่ไหม หนูตกใจมาก แล้วหลังจากนั้นหนูก็เริ่มทำงานเป็นพนักงานแพ็คของช่วยพี่ตั๊กตอบลูกค้า จะทำทุกอย่างที่ในบริษัท Lady ครับเราทำหนูได้เจอครอบครัวใหม่ที่ดีมาก ซึ่งหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะเจอ ทุกวันนี้หนูดีใจจัง หนูได้เลี้ยงพ่อแล้วอะ หนูถูกดูแลเหมือนหนูเป็นคนหนึ่งในครอบครัวได้ขนาดนี้ จากคนที่เราไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่รักหนูและดูแลขนาดนี้หนูว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับหนูได้เลย มันไม่มีคำว่าบังเอิญ แต่มันเกิดจากการที่หนูว่าหนูได้มาเจอครอบครัวที่ดี และทุกวันนี้คุณภาพชีวิตหนูดีขึ้นเราก็เลยรู้สึกภูมิใจที่วันนี้ยังเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน อยากฝากไว้ให้ทุกคนคิดว่าถ้าเหนื่อยนอนหาย แล้วตื่นมาเริ่มใหม่ หนูว่ามันมีไม่มีทางตัน ถ้าเราหาทางเดิน